Today วันนี้นะคะ วันนี้ก็ทำพะแนงไก่ค่ะ จะไว้บูชาข้าวพระนะคะ สวยดีนะคะ ใส่ turmeric ใส่ coriander seed นะคะ พริกแกง น้ำมัน หอมซอย <coughs> ก็เคี่ยวไปจนให้ได้ที่อะนะคะ รสชาติเกือบได้ที่แล้วค่ะ <coughs> ก็ใส่ไก่ค่ะ พะแนงไก่ใส่ใบมะกรูดซอยนะคะ Turmeric นี่ก็ดีสำหรับลดอาการอักเสบนะคะ ของข้ออะไรต่างๆนะคะ เซลล์อักเสบปวดฟันอะไรพวกนี้ปวดฟันปวดหัว Turmeric ดีมากเลยค่ะ โอเคนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกัน เนี่ยคือพะแนงค่ะ แล้วก็ใส่ coriander seed ค่ะ เอาไปคั่วก่อนนะคะ coriander seed แล้วก็มาตำ แล้วก็ทำ นี่ก็เยอะแยะแล้วค่ะ นะคะสำหรับบูชาข้าวพระ ก็สัมมาอรหังไปค่ะ คนไปก็สัมมาอรหังไป ดูองค์พระไปนะคะ เดี๋ยวก็เกือบได้แล้วค่ะ พอแห้งนะคะ ก็น่าจะได้แล้วค่ะ อุ๊ย โดนตรงกระทะหน่อยนึง โอเคค่ะ เดี๋ยวมาจัดจานสวยๆ ถวายพระกันค่ะ นะคะ บูชาข้าวพระคืนนี้ค่ะ